ขั้นตอนการเตรียมบอจ ห้า หรือบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นเพื่อนำส่งทาง ดี บี ดี e-filing ค่ะ อันดับแรกเราต้องเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี บี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ เข้าสู่เว็บไซต์ค่ะ บริการออนไลน์ค่ะ ระบบการนำส่งงบการเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ ดี บี ดี e-filing ยื่นงบการเงินทางอินเทอร์เน็ตค่ะ หลังจากนั้นเราใส่เลขทะเบียนนิติบุคคลและรหัสผ่านค่ะ เตรียมข้อมูลงบการเงินและหรือบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น เตรียมข้อมูลแบบออฟไลน์ค่ะ ดาวน์โหลดไฟล์ Excel บัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ค่ะ ไฟล์ Excel นี้จะเป็น XBRL นะคะ และ หนึ่ง บริษัทต่อ หนึ่ง XBRL ค่ะ เราไม่สามารถโหลด XBRL มาแล้วใช้กับทุกบริษัทได้นะคะ